สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตามมาโผล่ที่นี่เลยครับ จะเรียกว่าบ้านหรือเรียกว่าโกดัง หรือเรียกว่าคฤหาสน์ของเสี่ยชวนดีนี่ นะครับที่ปั๊มเชลครับ เยื้องๆกับสภ.โคกสูงเยื้องๆกับโรงพยาบาล โคกสูง นะครับ จังหวัดสระแก้ว เป็นอะไรเนาะ บันไดอันพับไว้ อ๋อบันไดพับ โอ้ ขาลงบันไดพับว่างั้นครับ บันไดข้างซ้ายครับขา ขาค้ำ ขาค้ำพับ โอ้ อ่ะพร้อมลงแล้ว นี่คือคันสุดท้ายครับที่ออกจากพื้นที่นะครับเป็นคันที่สี่ หลังจากที่รถ แบคโฮนะครับสองคันติดลม นี่สองคันนี้ติดลม แล้วคันนี้ไปช่วย แล้วซิบินโตโมก็ไปช่วย จบภารกิจครับก็จะเดินทาง กลับเข้าเข้าค่าย นี่ข้างหลังนั่นเป็นโกดังครับ เมื่อก่อนนี่ทำธุรกิจ ซื้อ ซื้อข้าวนะครับ ข้าวเปลือก คันนี้ ข้างบนนั้นไม่ได้เปื้อนอะไรครับ
เล็กมันคืองอเลยวะ งอเดียวก็นึงดีว่าบอกเอ็มมาให้พ่อ นั่นแหละเล็กตีนฟังอะไรมันบิดล่างๆเลย พ่อมันเอียง เล็กกระนาบิดเลยอ่ะ นั่นละ นี่แหละนี่ห้อยขามันหล่มมันลงก่อน
ไอ้ตั้มลงแห้ง
เนี่ยห้อยดินมันสุดอยู่
ฮะ ดูดิพี่มอนกลายเป็นรอยอ่ะ
แล้วตอนขึ้นนี่มันมันคือยังมันสีตกเหมือนกันคิดว่า
ตอนขึ้นเขาเขาสร้างไว้ เดียว เขาสร้างเนี่ย ภาพเดียวตั้ง
แต่ชื่อช่องอะไร
รถเกรดเดอร์มานะครับ รถสิบล้ออีกสิบคัน สิบล้อสิบกว่าคันรถพ่วงอีก รถเกรดเดอร์รถบดมีหมดเลยครับ เตรียมตัวเอารถเกรดเดอร์ขึ้นต่อครับเอาชมกันต่อเลย ดูรถเกรดเดอร์ขึ้นเทรลเลอร์ นะครับ โกดังอยู่ โกดังนะครับฝั่งนู้นโรงจอดรถ รถสิบล้อ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนื้อที่ไปข้างหลังนี่เป็นร้อยไร่มั้งนี่ นี่โกดังนี่เก็บ พวกเหล็กพวกแบบนะครับ ในงานโยธาต่างๆเนี่ย ทีมงานชอถาวร นะครับมีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับนี่ชอถาวรศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สอง ห้า เก้า เจ็ด รถเกรดเกรดเดอร์ จะเอาไป ปรับพื้นที่หรือว่าไปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ วางแล้วครับ วางห่างแล้ว อ้าวไปเติมน้ำมันก่อนครับ ป๋ารอก่อน เอาไปเติมน้ำมันก่อนป๋า รถเกรดเดอร์แคท หนึ่งสี่ศูนย์ จี
รีวิวงานนะรีวิวงานให้หน่อยพี่หน่อยนะโอ้ย
ฮะ เอาไปดูข้างในครับระหว่างรอ นี่เดินมาดูฝั่งนี้ครับ รถแท็กเตอร์รถบดรถเกรดเดอร์ เครื่องไม้เครื่องมือนี่เครื่องจักรนี่พร้อมเลยครับ เกวียนก็มีครับ โอ้โห นี่ครับรถบดล้อหนามรถบดล้อเรียบ ชอถาวร นี่เกรดเดอร์อีกคันหนึ่ง รถตัก นะครับรถตักอยู่ฝั่งนี้
ไม่ใส่
<laughs> ห่อนแห้งพ่อ
โอ้ โอ้เบิ่งดีตัวเบิ่งหลายตัว
เบิ้งดีครับ
เบิ่งยังหลังเลย
คน
เปิดเบิ่งขึ้นก็ บ่เคยจักคิด
<laughs> โอ้อันนี้ข้างตรวจเช็ค
เออซ่อม ซ่อมมันเองเบิด
อ๋อซ่อมบำรุง
เออว่าดีไปเรื่อง ไปไหน
ซ่อมบำรุงนะครับมีทีมช่างประจำเลย อันนี้เฮ็ดยังนี่ป๋า
เอาเอาออมสิน
มันแตกบ่ครับ
แตกหาเงินใส่
อ๋อเปลี่ยนใหม่
เขาเอาบัตรสวัสดิการไปกู้นะ แล้วก็ไปติดโคงท้องกันดิ
กูให้ยักแสนได้เรื่องกันกู
โอ้ย
ติดอยู่สามหมื่น
<laughs>
มันบ่ฮอดแสน
นี่ครับรถสิบล้อ เครื่องจักรนี่ครบเลย นะครับ ช่วงนี้ไปออกงานไสพ่อ
ก็ <coughs> บ่ได้ไปไสดอกก็จะสิลงถนนคอนกรีตอยู่นี่อยู่ ในพื้นที่นี่ สองเส้น
หลักๆแล้วงานหนองงานถนนหมู่นี่บ่ครับ
สามกิโล งานหนองงานถนนบ่ บ่มันมีแต่ถนนคอนกรีตบ่ทันได้ออก
อ๋อ
ถนนบ่ทันออก เดี๋ยวก็รอจักหน้อยละรอจัก
ครบเบิดเลยเนาะรถโม่รถหยังมีเบิดเลยเนาะ
มกรากุมภา นี่เบิด
มาหม่องเดียวครบเลย
<laughs> ครบเบิด มาเดี๋ยวครบเบิด
เดี๋ยวผมไปย่างเบิ่งรถสิบล้อทางผม มีครบจบที่เดียวเลยครับ ชื่อนี้จำไว้ให้ดี ชอถาวร นี่ครับรถสิบล้อ แรงๆทั้งนั้น
ตรงไหนดิ
ช่องตี๋เล็กสายมันพ่อ
เล็กให้มันบอก
ติดตามเราตั้งแต่ เราจม
เอาเมื่อวานได้มากก่อนได้มากวะ
มาครับมา
ตอนกู้รถนะ
มาเมื่อก่อนยังเมื่อคืน
บ่
ตะกะนี่แหละคนอื่นเขากลับไปแล้วเหลือแต่ผม
อืม บ่เลย ติดต่อเลย
แม่นครับ
เยี่ยมชมบริษัท
ปุ่นไปเบิ้ง ในโกดังเตรียมเทคอนกรีตเออเอาท้ายเอากูอยากได้เงิน เอาเลย
<laughs>
นะ เออเอาเอาเอา
โอ้โหเยอะเลยครับอันนี้มีมีอยู่จอดอยู่อื่นมีบ่พ่อ
มีมีอยู่
ทางในโกดังไงนี่บ่
เออ เบิ้งเลย
นอกจากนอกจากจอดอยู่ อยู่นี่อยู่ในโกดัง หมู่เฮ็ดงานอยู่กับมี
อยู่ข้างนอกก็มี มี
อ๋อ
ขึ้นมาเบิด เล็กกันละเตรียมที่เทคอนกรีต
พ่อนับรถเจ้าของครบบ่นี่
เอากัน กันหลายอยู่ครบมันก็ ครบอยู่นับครบอยู่
เขาว่า คนมีรถได้หลายนี่จำเลขทะเบียนเจ้าของได้เบิดทุกคันเลยแม่นบ่
โอ้จำบ่ได้จำบ่ได้เออมันสามสิบกว่าคันจำบ่ได้หรอก
<laughs>
โอ้แต่ไปเบิ่งอยู่ตรงเหมือนมันนั่น
อ๋อโอ้เขากำลังสิขึ้นเทรลเลอร์เดี๋ยวผมไปเบิ่งเขาขึ้นเทรลเลอร์ก่อน
เออเออ เดี๋ยวรถไปเฮ็ดงานเลยเขาอยู่ลั่น รอรถเกตเลย
อรัญประเทศบ่ครับ
ตรงไหน
เนี่ยล่ะรถเกตเนี่ยจะไปเกตอยู่ตลาดนู้นตลาดอินโดจีนนั่นลั่นหมด
อ๋อไปปรับพื้นที่
เฝ้าเฝ้าพับปีเขาสิเฮ็ดงานลอยกระทง
ครับ
รับปากเขาไว้แล้วรถซุ่มจะติด
ครับผม อ๋อจะไป ปรับพื้นที่อยู่ อรัญประเทศครับ โอ้ขึ้นเทรลเลอร์แล้วฝั่งนู้น ไปแล้วครับไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้นะครับคุณพ่อของเสี่ยชวน ท่านสจโอ้ ขึ้นไปแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ไอดอลเลยครับ บริษัทชอถาวรนี่ ไอดอลเลย ขึ้นเรียบร้อยครับ พอดีเลยกับตัวรถ พอดีเลยครับ ไม่มีโผล่เลย ล็อกโซ่ safety safety อย่างดีครับ ในระหว่างที่ทีมงานล็อก ล็อกโซ่นะครับ safety เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในโกดังใหญ่หน่อยมีอะไรบ้าง มองในมุมกล้องเนี่ย จากข้างนอกเข้าไปเนี่ยมองไม่เห็นหรอกครับมันมืด เราต้องเข้าไปดูข้างใน อาจจะซ่อนทองคำเอาไว้ข้างในก็ได้ โอ้นี่ครับ ข้างในนี่พ่วงครับ ลูกพ่วง ตัวถังลากน้ำมัน โกดังอย่างใหญ่เลย นะครับ ข้างหลังนี่น่าจะเป็นโรงสีครับ เมื่อก่อนนี้เป็นโรงสีแน่นอน นี่พ่วง ตัวส่งน้ำมันนี่ ไม่มีล้อครับ หกลงหกล้อมีหมดเลย นี่ครับเป็นโรงสี กองวัสดุ นะครับอุปกรณ์ รับเหมาทำงานก่อสร้างต่างๆนะครับงานถนนงาน ขุดบ่อ ขุดดิน งานคอนกรีต จัดเต็มเลยครับนี่เหล็ก มองออกไปด้านนอกครับ ทั้งเสี่ยชวนแล้วก็ทั้ง คุณพ่อสจเนี่ย เป็นคนที่ น่าเอาแบบอย่าง นะครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก ไม่มีใครถือตัวเลยครับ สบายสบายเลย โทรศัพท์ผมร้อนแล้ว เอาเดี๋ยวค่อยชมกันต่อนะครับผม ขอพักมือถือกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ค่อยมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ